โอ้ เรียบร้อยคุณนิน คุณนินค่ะ โอ้ เตาแบนแต่เลยคุณนิน คุณนินสวัสดีค่ะเหยียบเตาย่าแบนแต่เลย
เอ้ยไม่เห็น
มันอยู่ฝั่งนู้นไง
ได้ซื้อใหม่
อะไรนะเตาย่างปลาเตาย่างปลา มี สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ป๊าดคือใส่เสียรอแถมนี่
ไปงานแต่งมา
โอ้ไปงานแต่งมาโอ้เขาแต่งใส่ปีใหม่เลยนะคะลุง
แต่งวันที่1โอ้
โอ้กางเกงเซ็กซี่มาก
เพิ่งจะกินดิบๆมานี่
โอ้นี่
จะมากินต่ออีกแล้วเหรอ
เราจะมากินต่อ
โอ้ ซื้อมาคืนเขาเลย ตายแล้วมันอยู่ฝั่งนี้เลยไงรถมันสูง
ไม่เห็นใช่มันไม่เห็นอยู่แล้วใช่ค่ะรถสูงไง คุณเนียนไหน ขอดูฝีมือคุณเนียนหน่อย
อันนี้ซ้ำไม่ได้
แม่นมากแม่นมาก
ได้แต่นี้
แม่นมาก
มีไฟไหมเหรอ
ไม่มีเหยียบฝั่งนี้ รู้ได้ไง
นี่
ไม่ใช่
นี่
ใส่เคสเฉยๆ
ทำไมหลานรู้ ทำไมหลานรู้ ทำไมหลานรู้
อ๋อเขาเห็น
อ๋อเขาเห็นตรงก้นนะ
ใช่
โอ้ พวกนี้สาวกแอปเปิลนี่
เด็กน้อยที่ห้องก็
นั่นแหละพ่อกับแม่ใช้แต่ซัมซุงแต่ลูกอะสาวกแอปเปิล ใช่ไหมลุงไหนขอดูของลุงหน่อยเห็นไหม
ของลุงนะ
ของลุงก็ซัมซุง แม่นพ่อ
นี่ทน Oppo
ตรงนี้ ผู้สาวทางไหนงามแต่นี่
จ้ะ
ไหนไหนไหนเบิ้ง
บ่หู
เบิ้งผู้สาว อ๋อผู้สาวว่าหงนั่นปาดสีเครื่อง <laughs> ฮะ
เอามาไม่หมดนะนี่ เอามาไม่หมด
อีหยังสีคักแน่แท้ ไหนมีกี่เครื่องโอ้1 2 3 4 5
อยู่บ้านอีก
ปาดคนเดียวพก5เครื่อง ซัมซุงทั้งหมดใช่ไหมลุง นะ
ซัมซุง
เห็นไหมลุงก็ซัมซุงพ่อก็ซัมซุงแม่ก็ซัมซุงลูกนี่ข้างไข่แอปเปิลลูกเอ้ยลูกยังวะ ขวัญใจวัยรุ่นเด้แอปเปิลนี่
ตอนนี้ลูกซ้ำน้อยแล้ว
ลูกซ้ำหน่อยแล้วซ้ำหน่อยกันเบิดแล้ว
จอยแล้ว เอาทำไมได้ไปเลยมา
เอาไอ้นั่นเดลุง มาซอย เอาเทรลเลอร์มาเอารถแมคโครเด้บ่รู้ชู้จอดไปไสหารถแมคโครปะ
ผมมาไม่ก็กลับเหรอ
ค่ะมาเอาแมคโครกลับบ้าน เอาไปเฮ็ดขายก่อน <laughs> คุณนินได้ยังไม่กินองุ่นองุ่นฮะ
ไหนมาร์คทูนั่นนะ ไอ้มาร์คทูนั่นนะ
จ้า พี่โบ พี่โบน่ารักมากดูสิแก้มพี่โบ
ยังไม่กินใช่ไหมนี่
ยังรอลุงเนาะ
ลองแต่เช้า
ยังไม่ได้กินเลยแต่ว่าหม
นิวตันไปแล้ว
ดไปขวดนึงแล้วลุง
นิวตันกลับแล้ว
นิวตันกลับแล้วนิวตันฝากของมาให้ลุงกลับเมื่อกี้เองลุง
อ้าว
หลานร้องแต่เมื่อเช้าแหม หลานรอลุงวุฒิแหม หุ่นคู่นินได้ปลาคุณน่ะคู่นินได้โดนัท
ปลากับไส้
เออคุณ
แล้วก็หมูสามชั้น
หมักไส้ก่อนเด้อ หมักไส้หมักเนื้อก่อน
ไส้ไส้ตัน
ตายกินเหมือดบ่น้อเฮาหนูได้หมูกระทะ
นะ
หนูได้หมูกระทะ นบบอกอยากกินหมูกระทะ คู่นี้ได้ปลาได้ใส่ย่าก็ได้ปลา <laughs> โอ้เพิ่นอยากย่างหมูลุงเพิ่นอยากย่างเนื้อหมู
ได้เป็ด ได้ไก่
เออย่าได้ไก่
กินไป
โอ้ย่าลุงว่าเฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดใส่ก่อนเด้อเพิ่นว่า โอ้เพิ่นได้ใส่ตัน
ไตตันแรกๆเลย
จ้านี่ลุงเพิ่นได้ใส่ตัน โอ้คนนั้นนี่เบิดอยู่ เบิดไปเบิดไป
หมดแล้ว
เออนึกว่าพระท่านเนี่ยเบิดเดี๋ยวสิเอารถเข็นมาใส่ <laughs> เดี๋ยวสิเอารถเข็นยามาอยู่เอานึกว่าพระท่านเนี่ยเบิดปืด หมดแล้วบ่ค่ะ
มาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
มา9 โมงแต่ว่าถึงบ่าย
9 โมง
3
จ้ะมีเพลงอีก
<laughs> ยางมัวแต่ระเบิดอยู่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย